ลงทุนอะไรไม่สำคัญเท่าลงทุนกับความรู้สึกดีของคนที่คุณรักครับ จริงไหมเขาบอกว่าเพชรเนี่ยหลักหมื่นก็ซื้อได้
ซื้อได้สิเห็นไหม
โอ
มีสง่าราศีขึ้นมาทันที
้ย คุณนาย ทางร้านเท่าไหร่
ถ้าเขาถามว่าเทปนี้คือการขายของไหมเฮียช่วยตอบเขาหน่อย
ขายไหมล่ะ
บอกเลยว่าใช่ นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ KongStory ครับ ผมก้องครับ
หยุดครับ
สายไหมค่ะ
วันนี้ครับวันนี้ขออนุญาตครับ
ครับผม
ถ้าถามว่าวันนี้คืออะไร อยากจะบอกว่าลงทุนอะไรไม่สำคัญเท่าลงทุนกับความรู้สึกดีของคนที่คุณรักครับ วันนี้เสนอตอนลงทุนในเพชรครับ นี่ วันนี้เราอยู่ที่
ไอคอนสยามค่ะ
อ่า เคยซื้อเพชรให้ภรรยาให้แฟนไหมครับ
ไม่เคยเลยครับไม่คิดว่ามันมันแพงมากไงเราเลยไม่กล้าซื้อ
อุ้ยไม่แพงจริงๆแล้วมีตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านโทนี้ครับขออนุญาตฝากร้านครับ
ครับผม
มีร้านใหม่ธุรกิจใหม่ครับ Chateau Des Gems ร้านเพชรขออนุญาตพามาดูได้ไหมครับนี่นี่นี่แล้วเจ๊คนที่เขาขายเนี่ยคือเจ๊คนเดียวที่กินปูดองที่ไปที่สตูดิโอแล้วนะฮะ สวัสดีครับ
เอ้าสวัสดีครับ
ว่าไง
อุ้ย
อุ้ย
นี่นี่เจ๊นี่กินปูม้าดองนะ
อืม
เจ๊มาทำอะไรที่นี่วันนี้ครับ
ร้านดิฉัน
อ๋อ
คุณกล้าบุกเข้ามาคุณมาถามว่าใครเป็นเจ้าของร้านได้ไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจ๊เจ๊ขอดูด้วยได้ไหม
เจ๊อะไรหรอ
ขอโทษขอโทษครับ จริงหรือเปล่าเวลาเราคิดว่าเวลาจะซื้ออัญมณีอย่างเพชรเนี่ยมันต้องแพงเพชร
อะ ก็แพงสิคะคุณเพชร
กับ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 
กลับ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 
เอ้า
กับกับ
กลับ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 
ฟังให้จบก่อนแต่ที่
อ่า
Chateau Des Gems เรามีเพชรในราคาที่จับต้องได้
นี่เขาจะบอกว่าคลิปเนี้ยขายของหรือเปล่าบอกเลยว่าใช่
ขายไหมล่ะ
เอาแบบว่าเอาแบบว่าเดี๋ยวจะหาว่าเราอยู่ห้างหรูไม่จริงเราอยู่ที่
เออ
ไอคอนสยามครับ
ครับของไอคอนสยามต้องแพงมีของแพงๆไหม
เออ แพงมี
เอาขอแพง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 
สำหรับคนที่อาจจะยังใหม่สำหรับเรื่องเพชรให้รู้จักก่อนเลยเพชรเนี่ยอันนี้เราเรียกว่าไบโอไลท์
ไบโอไลท์
อืมมันคือเทคนิคการเจียระไนเพชรให้สามารถมองเห็นรอบด้านฉะนั้นจะใช้ความปราณีตแล้วก็ใช้ความชำนาญสูงมากในการผลิตราคามันเลยสูง
อ๋อ ครับผม อ่าอันนี้อุ้ยเหมือนนี่เลย
อืม เหมือน chandelier ค่ะ
อ่า
ครับ
ก็คือพอมันเห็นรอบด้านเนี่ยมันก็เลยกระทบกันแล้วมีเสียงจริงๆถ้าแบบอันใหญ่ๆพอเป็นรูปเสียงมันจะกริ๊ง
มองเห็น ครับ อ่ะสายไหม คุณ อ่าสายไหมลองโอเคไหมคะ
อืม เบาๆนะคะล้านสองนะคะล้านสองนะคะคู่นั้น
อ่า
ล้านสอง
อันนี้หนึ่งล้านสองสองสองข้างไม่ต้องตกใจอ่ะอันนี้ค่ะอ่ะเอามาเก็บก่อนค่ะดูจากการจับของคุณแล้วเก็บไปค่ะ
อ๋อคู่ละล้านสอง ทางร้านเท่าไหร่
นี
เอ่อ
อะไรพื้นที่ ค่ะ
ดูหน้าพวกเราสามคน
ครับ
เออ
แพงกว่านั้นมีไหม
แลแรงงานแลเลย
ได้ค่ะ
งานแรงงานแรงนี่คือ
อันนี้เป็นไงคะนี่ก็ไบโอไลท์ค่ะจะเห็นความถี่ของเพชรที่ใกล้กันมากกว่าอันนี้
ไบโอไลท์ อ๋ออันนี้เหมือนแมงกะพรุน
อ่า ข้างละล้าน
ข้างละล้านอ๋อแต่นี่
ก็สำหรับคนที่สะสมเพชรการหาร้านที่มีไบโอไลท์ขายเนี่ยไม่ได้ง่ายๆเพราะว่าไม่สามารถทำได้ทุกคนมันไม่ได้งานง่าย
อ๋อ ครับผม เป็นอีกทีนะครับเท่าไหร่นะครับ
ข้างละล้านค่ะ
ข้างละละงั้นขอสิ่งที่จับต้องได้จับต้ต้องได้จับต้องได้
หืม
ครับผม
เขาบอกว่าจริงไหมเขาบอกว่าเพชรเนี่ยหลักหมื่นก็ซื้อได้
จับต้องได้เลยเหรอ ซื้อได้สิ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าเพชรมันมีเป็นเม็ดเป็นกะลัดอย่างเงี้ยเวลาคุณแต่งงานคุณให้ให้แฟนเป็นกะลัดใช่ไหมอ่ะราคามันก็จะสูงเพราะมันเป็นเม็ดมันเป็นการลงทุน
ครับ อ๋อ ครับผม
แต่สำหรับเพชรบางอย่างเนี่ยเราใช้เพชรประกบที่ประกบด้วยเทคนิคที่เนียนมาก
ครับ
ทำให้มองมองจากแบบภายนอกไม่ต่างกับเม็ดเลย
อ๋อ
เออแต่ด้วยราคาที่จับต้องได้มากกว่า
ครับผมขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อย่างเช่นอันนี้นะคะในกระบะนี้นะคะคุณคิดว่าไหนราคาถูกสุด
อ๋อก็ต้องเล็กสุดดิ
อ่าเล็กสุด
ใช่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 
อ๋อเล็กสุดแต่บางทีเล็กไม่สำคัญมันสำคัญที่คุณค่าต่อจิตใจ
ถูกต้อง มันอยู่ที่เทคนิคการประกบด้วยค่ะยิ่งถ้าประกบเหมือนกับของเม็ดใหญ่เท่าไหร่ราคามันก็อาจจะสูงขึ้นตามความยากอ่า
อ๋อ มัน มันอยู่ที่คุณค่าในการให้
อ่าอันนี้เราให้ดูเม็ดที่คุ้มค่าที่สุดในร้านนะคะ
อ่า คุ้มค่าที่สุด อ๋อ
อันนี้ค่ะ
อันนี้
พอคุย
สองหมื่นแปด สองหมื่นแปด
อันนี้พอคบหา
เจ๊มีส่วนลดไหม
อุ้ยเราผ่อนได้ค่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือน
โอ้โห
อ๋อโอเคโอเคอ่ะอ่ะอ่ะสองหมื่น
อ่า เพชรร้านเราเนี่ยน้ำเก้าเก้าถึงหนึ่งร้อยแปลว่าขาวและเล่นไฟมากนะคะ
สอง
อ๋อ
สองหมื่นอ๋อ่อุ้ยคุณสายไหมเข้าคุณสายไหมมากเลยนะครับเนี่ย
นี
<laughs>
เออ
มือดูแพง
มือสั่นมือสั่นด้วย
มือสั่น
สองสองหมื่นแปดเป็นการลงทุนแล้วกันเพราะว่าเพชรจะอยู่กับเรานานแสนนานอันนี้โอเคไหมอันนี้โอเคไหม
การลงทุน
นี่โอเคครับนี่สวยมากเลยอะที่พี่ก้องเวลาแบบทำผิดก็ต้องซื้ออย่างนี้กลับบ้านไง
ก็เนี่ยตอนนี้เต็มนิ้วเลยค่ะ
ใจเย็น
ตอนนี้เต็มสิบนิ้วเลยค่ะ
อย่าพูดสิเอามันมันคือการลงทุนการ
<laughs> อ๋อ
อ๋อ
ลงทุนอันนี้อันนี้นี่สวยไหมนี่สวยไหมนี่สวยไหมใส่ไหมอันนี้เป็นไงอันนี้กี่บาทนี่กี่บาท
อันนี้อธิบายก่อนเห็นตัวเรือนไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนี่ไม่ใช่ว่าทุกร้านทำได้นะคะร้านดิฉันเนี่ยออกแบบร่วมกับต่างประเทศนะคะ
อธิบายอธิบายก่อนก่อน เออ ครับผม
ถึงได้ดีไซน์แบบนี้มาเพื่อให้น้ำหนักเบาและดูใหญ่ขึ้นแต่ในราคาที่ประหยัดลง
อ๋อ
คุณคิดว่าอันนี้เท่าไหร่อ่ะ
โหใหญ่มากอะ
อ่ะ อ่ะเท่าไหร่เจ็ดหมื่นเจ็ด
เออ
โอ้ โหเจ็ดหมื่นเจ็ดคุ้มไหมคุ้มไหม
คุ้มสิ
มีแบบหนุกๆไหมใส่แล้วแบบว่าเอาเป็นแบบว่าสิ่งล้ำๆเลยล้ำๆกว่าพี่นี่
อ่ะเอาแบบอย่างนี้ก่อนนะอย่างเห็นอย่างเงี้ยก็เป็นดีไซน์เราที่แบบว่าใส่ได้ที่สามนิ้วไปเลยปั๊บเต็มเต็มแน่นแน่นเต็มเต็มแน่นแน่นอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อ กี่บาทกี่บาทอันนี้
อันนี้สองแสนห้า
สองแสนห้าอ่ะใส่ไหมลองใส่ไหมลองโอ
อ่ะ ลองดูเห็นไหม มีสง่าราศีขึ้นมาทันที
้ย คุณนาย
ก็ไม่ขึ้นเท่าไหร่นะคะ
เสยผมเก่งเลยตอนเนี้ย
เออ เออ
ใช่ไหมขึ้น
อันนี้อันนี้สองแสนห้าใส่
สองแสนสองแสน
สองแสน
ได้แบบเดียวนะแต่เรามีแบบนี้คุณก้องวงนี้ค่ะวงนี้ค่ะอันนี้สามแสนห้า
เออ ครับผม
แต่
ครับผม
คุณอาจจะตกใจว่าเอ้ยก็สามแสนห้าไม่ใส่ได้แค่แบบนี้หรอความพิเศษของร้านเราเราดีไซน์ให้มันสามารถ break ออกมาเป็นสองวงก็ได
โอ้อันนี้ล้ำกว่าตีโป่งว่ะ
้ เออล้ำกว่านั้นคุณก้องเราก็แยกออกมาเป็นสามวงก็ได้แล้วแต่ว่าคุณจะไปงานไหนใส่สบายนิ้วมากค่ะเนี่ยคุณต้องวงนี้แยกทีได้ห้า
สามวง โอ้โห
มากกว่านี้มาสั่งทำค่ะไม่พอจริงๆฮะ
อย่าเพิ่งนะ อ่ะอ่ะอ่ะ สายไหม
ต้องบอกราคาก่อนนะคะคุณจอย
เอาบอกราคามองเลยค่ะ นี่ วงนี้นะคะ ใส่ได้ห้าแบบ สามแสนแปดค่ะ
สะ
ก็ถามจริงเวลาคุณผู้หญิงเวลาได้เพชร
ได้
เฮ้ยมันมันเข้ากับ
เงี้ยแล้วแล้วเขามีความสุขป่ะ
เคยเห็นใครได้เพชรมีความทุกข์เหรอ
ทางร้านเท่าไหร่
คือทำอะไรลบๆมาเป็นบวกทันที
วันนี้ไม่มีอะไรเลยเรื่องวันนี้คือ Diamond Therapy
ใช่
ใช่
บำบัดความเครียด
เนี่ย
ด้วยเพชร
เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
จริงไหมใส่แล้วมีความสุขไหม
สุขไหมล่ะ
มีความสุขค่ะ
อ๋อบอกอะไรไปยังแฟนตรงนี้ไหมครับ
ไม่ต้องรอแต่งงานก็ได้
เออ
<laughs> มีต้มหมูไหมต้มหมู
อันนี้ค่ะ อย่างคู่นี้นะ คุณก้องว่าใส่ได้กี่แบบ
ก็ต้มหูอ่ะ
ก็แบบเดียวพี่
ก็แบบเดียวอ่ะ
เออก็ใส่ที่หู
ผู้ชายมันไม่มีจินตนาการไงอ่ะผู้หญิง
ครับ
มันวางให้ดูสองแบบยังตอบแบบเดียวอยู่เลย
<laughs>
ที่เห็นตอนนี้แบบนี้คือใส่แบบติดหูไปเลยอันใหญ่ปักเห็นไหม
อ๋อ
แล้วเราก็ดึงอันอันล่างเนี่ยขึ้นมาอยู่ข้างบนกลายเป็นหยดน้ำเสร็จแล้วก็สามารถใส่ให้ใหญ่ขึ้นด้วยการที่พับข้อนี้ลงไปอ่าแล้วเราก็เติมก็เป็นอันใหญ่อันหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ นี่มี skill การขายมากมี skill การ present มากนะครับนี่ใช่เจ๊คนเดียวที่กินปูม้าดองวันนั้นมาฮะ
อืม ทำไมคะขายเพชรกินปูไม่ได้เหรอคะ
<laughs> คุณจะทำอะไรก็ได้
เออ
เรา
นี่นี่นี่ฉันลืมขายอันนี้
อะไรอะไรอะไร
นี่ร้านอื่นทำไม่ได้นะคุณนี่ดีไซน์ดิฉันถึงข้อเลยค่ะ
อ่า อ๋อ
ยาวมาถึงนี่
เออ
อ๋อ
โหคุณจอยอันนี้ชิ้นหนึ่งแสนสองแสนสามแสนหูงี้ทั้งร้านเท่าไหร่เนี่ย
อืม อืม วิสต็อกเราไม่เหมือนสต็อกร้านอื่นนะ เราสต็อกของได้เยอะมาก ลูกค้าเข้ามานะ แล้วบอกความต้องการบอกงบประมาณนะ เรามีหมดเลยเพราะว่าสมมติว่าอย่างบางคนมาหาอย่างเงี้ย
ครับ
อยากได้ทรงประมาณเนี้ย แต่มันใหญ่ไปมีอันเล็กกว่านี้บางทีเรามีข้างหลังร้านเราก็หยิบมาให้ได้เลย
ครับ อ๋อ
แล้วก็มีบางคนไม่ชอบเพชรประกบ ชอบแบบเนี้ยแต่ขอเป็นเม็ดคือ budget เขาแบบสูงกว่านี้ไง เราก็ทำให้ได
อ๋อ ครับ
้เออ
สิ่งที่อยากจะบอกเพื่อนวันนี้ก็คือว่าลงทุนอะไรไม่สำคัญเท่าลงทุนกับเพชรเพราะว่ามันทำให้คนรักของเรา
อืม ใช่ค่ะ
happy ใช่ไหมครับ
มีความสุขเป็นการลงทุนที่ใส่ได้นะคะคุณใส่ออกงาน
อ๋อ
ใส่เดินข้างคู่กับสามีให้เขาดูมีสง่าราศี
ก็อยากจะบอกก็คือเป็นความชอบส่วนบุคคลเป็นการลงทุนส่วนบุคคลแล้วกันนะครับเราก็นำเสนอทางเลือกนี่คือธุรกิจที่มีอยู่จริงบอกอะไรไปยังเพื่อนๆไหมที่อยากจะเริ่มต้นซื้อเพชรเพราะจริงๆหลักพันก็ได้หลักหมื่นก็มีหลักแสน
ใช่ค่ะ อืม อ่า
ครับ
หลักล้านก็ได้ฮะของคุณผู้หญิง
อืมก็เพชรนะคะ สุดท้ายแล้วก็เป็นสิ่งของที่มันคลาสสิกแล้วก็มันมีมูลค่าในตัว ก็คือสำหรับเพื่อนๆที่ยังแบบว่ากลัวว่าเพชรจะแพงไปก็มาเริ่มจากชิ้นเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักเริ่มใส่ติดนิ้วทีละนิ้วสองนิ้วมันก็ค่อยสะสมไปเรื่อยๆ เพราะยังไงวันหนึ่งที่คุณจะต้องไปแบบไปงานแต่งไปงานสังสรรค์งานเลี้ยงอะไรเนี่ยบางทีเพชรมันก็มีความจำเป็นในการที่คุณจะต้องใส่เข้าไปเหมือนกัน
ครับ ที่สำคัญคือมันมีค่าต่อจิตใจลองดูลองซื้อเพชรให้คนที่คุณรักดู
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าลองไหม
ลองครับถ้าเขาถามว่าเทปนี้คือการขายของไหมเฮียช่วยตอบเขาหน่อย
ขายไหมล่ะ
บอกเลยว่าใช่ บอกเลยว่าใช่ใช่ไหม
เฮ้ยเรามีบริการอย่างนี้ด้วยนะสมมติว่า
อ๋อนี่คนเนี้ยคนเนี้ยที่ขายคนที่ขายไม่อยู่แต่คนเนี้ย
สมมติว่าคุณผู้ชายเนี่ยแบบนึกไม่ออกว่าแบบเออจะให้อะไรเป็นของขวัญอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบส่งคุณผู้หญิงนะเข้ามาที่ร้านจะก็เข้ามาเลือกที่ร้านแล้วก็บอกทางร้านเลยว่าถ้าเล็งไว้เนี่ย budget เท่านี้ก็ขอชิ้นนี้ budget สูงหน่อยก็ขอชิ้นนี้ แล้ววันที่คุณผู้ชายรู้แล้วว่าจะถึงวันเกิดเนี่ยก็เดินแค่แค่เดินเข้ามาแล้วผมมี
อ่ะ
budget ในใจประมาณนี้คุณจอยเลือกชิ้นไหนไว้
คุณจอยถ้ามาขนาดนี้แล้วติดต่อได้ที่ไหนเลยครับ
ถ้าอยากจะเข้ามานะคะ นัดจอยก็ได้นะคะ หรือถ้าจะไม่นัดก็มาที่ไอคอนสยามค่ะ โซนไอคอนลักซ์ชั้นหนึ่งอ่า
ครับ ฮะ ไอคอนสยามนะฮะไปสยามสแควร์ไม่เจอนะฮะ
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
ไปสแควร์ไม่เจอนะฮะต้องไอคอนสยามชั้นหนึ่งเท่านั้นขอบคุณคุณจอยมากเลยนะครับ
ไม่เจอ ค่ะ
ขอบคุณนะครับ ครับ
ยินดีค่ะ